สวัสดีค่ะ แอดมินมาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Starda ค่ะทุกท่าน รถปี 1999 นะคะ เลขไมล์คันนี้ 290,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ น้ำมันดีเซลนะคะ คันนี้ใช้เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังดูดีนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ค่ะ ช่วงล่างดี แอร์เย็น สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะทุกท่าน ภาษีพรบขาดเดือนพฤษภานะคะ ปี 65 ท่านใดสนใจนะคะ คันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 89,000 บาท ราคานี้มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ พิกัดดูรถได้ที่บางกรวยไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ สนใจทดลองขับขี่กันก่อนได้นะคะ โทรนัดล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน เราใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทร ID LINE และรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ สนใจเน้นติดต่อเจ้าของรถโดยตรงและเดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ